คนมองตรึมสะกดทุกสายตาแพนเค้กปรากฏตัวเดินพรมน้ำเงิน สวยอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับแพนเค้กเขมนิจ จามิกรและแฟนหนุ่มเจ้าบ่าวสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ที่ได้ฤกษ์ดีลั่นระฆังวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้จะเข้าพิธีตามประเพณีไปแล้วแต่ยังไม่ได้มีพิธีฉลองมงคลสมรสอย่างเป็นทางการได้จัดเตรียมงานขึ้นอีกครั้งเมื่อ 9 ธันวาคม 2565 สาวแพนเค้กเขมนิจและสามีสารวัตรหมีพันตำรวจโทดร.ศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ โดยได้จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสขึ้นที่หอประชุมกองทัพเรือ ล่าสุดมีติ๊กต็อกรายหนึ่งได้เผยคลิปแพนเค้กได้ปรากฏตัวเดินพรมน้ำเงินที่งาน Lazada 12.12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี โดยจังหวะที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับปลื้มปริ่มอย่างมากคงจะเป็นตอนนี้ แพนเค้กเดินลงจากรถยนต์หรูสีดำและยิ้มขอบคุณคนที่เปิดรถให้ ซึ่งหลายๆคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจังหวะนี้นอกจากแพนเค้กจะสวยและแถมยังมีเสน่ห์มากไม่ถือตัว และไม่หยิ่งอีกด้วย โดยชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิ มีสวยมากค่ะน้องแพนไม่เชิดไม่หยิ่งสวยจิตใจดีมารยาทงามมากค่ะ ขอบคุณคนเปิดประตูงดงามมากสวยสง่าแล้วยังจิตใจดี ขอบคุณคนที่เปิดประตูด้วยเป็นต้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ